สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ เอา ทีมงานเขาเริ่มลงไม้ลงมือแล้ว ลงไม้ลงมือแล้ว เกี้ยงมันลงหม่องอัน เอาหัวซุบเข้าไปหั่นจักหน่อยเดี๋ยว บ่เข้าไปหลาย ให้มันดากพวกมาสิเขาลงนี่ เอาหัวซุบเข้าไปน้อยเดียว ซุบตับเข้าไปหั่นน้อยเดียว ให้เขาลงนี่พอดี หม่องนี้ให้เขาอยู่ซะ ถอยดาก ถอยดากเพียงๆ แล้วตัวหัวซุบเข้าไปหั่น บ่ต้องไปถึงน้ำ หม่องมันดินแห้งๆ แม่แต่บ่เข้าไปหลาย เออ เบี่ยงขวาเลย ได้บ่ พอ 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 อย่าลงไปหลาย เดินหน้า เดินหน้าไปทางซ้าย ลงบวกนั่นได้บ่ ไป พอ ย่างได้บ่ เบิ่งทางนั้นเจ้าของมันเนี่ย คันได้คือเอาเลย เบิ่งก่อน คันลงได้ก็เอาลูก คันบ่ได้ก็ถอย แต่ว่าเขาลงพุ่นได้บ่ มาเบิ่งดากให้เขานำแน่เกี้ยง คันบ่ซั่นก็ยับไกลมาพี้ก็ได้ ตัวยับมาพี้ก็ได้ เวทีอยู่พุ่นดอก เอาเนี่ย ให้เขาลงอ่ะ ลงดินแห้งได้นั่นน่ะ ถอยก่อนซั่นน่ะ ถอยซ้าย ถอยซ้าย เออ ให้เขาลงดินแห้งได้ พอ พอ เดินหน้ามาแล้ววนมานี่ เออ วนมาบัดนี้ วนไปนี่ นี่เขาลงดินแห้งได้นี่ นี่เขาลงดินแห้งนี่ บ่เป็นหยัง เขาลงนั่นซื่อๆ เขาลงอันเต็นท์ซื่อๆ เดินหัวไปหั่นบัดเนี่ย พอ ถอยบัดเนี่ย ถอยขวาบัดเนี่ย ว่า เพิ่นขายน้ำแข็งพร้อมบ่อยู่นี่เหรอ มีน้ำแข็งบ่ล่ะ เดี๋ยววันถามทีมงานก่อน ทีมงานเขามีน้ำกิน ไอ้ทีมงานเขามีน้ำกินบ่ เดี๋ยวสิไปซื้อน้ำกินน้ำมันนี่มาให้ น้ำแข็งมีแม่นบ่ ฮะ น้ำแข็งก็บ่มี เฮาบ่เอาถังน้ำแข็งนั่นขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเดินไปหาซื้อน้ำกินให้ทีมงานกันครับ วันนี้แม่ครัวลุยเดี่ยวแต่มื้อนี้ แม่ครัวลุยเดี่ยว เออ ผู้หนึ่งบ่สบาย คือสิกะ โอ้ พักจะเข้าซื่อๆ ปะ เออ สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นบ่ เออ เดี๋ยวเดินมาดูน้ำก่อน กลับมาเบิ่งทีมงานพี่น้อง หวังว่ามื้อนี้คือสิบ่มีฝนดีได้นี่ คันมีก็ยุ่งบักใหญ่แล้ว เอาวางลงรถ เอาวางลงไว้รถ เอาวางลงไว้ มันจังสิให้พ่อใหญ่เราใส่นั่น เขาไปลำเลียงตัวนั้นลงมาเลย วางเลย วางลงไป วางลงไปเลย เอาต่อตัวนี้ไปให้เรานั่นเบิ่ง มา ย่างมา ย่างมา เออ ย่างมา ย่างมานี่ เออ วางลงไปเลย เดี๋ยวเขาจัดเอง วางลง เอาเข้ามานี่ เอาเข้ามานี่ เอาเข้ามาพี้ เอาเข้ามาพี้ เจ้าเนี่ยไม่ยับเข้ามานี่ไหม วางลงแล้วไป ต่อไปพุ้นเลยบ่เนี่ย อ๋อ วางลงเลยเนี่ย มันซื้อนี่พอดี มันสิได้แนวมันพอดี เอายับเข้ามาอีก เอายับเข้ามาอีก เอาไปชนกัน เออ ไป วางไปพุ้นน่ะ ถึกแล้ว ถึกแล้ว มาเลย วางต่อจากนี้ไปเรื่อยๆ ตา เอาเจ้าเขามาซนไว้ ปะซนเลย เออ ไปบัดนี้ เอาตัวใหม่มา ฐานลงหลุมบ่น่ะ ฐานลงหลุมบ่น่ะ เบิ่งตั้งแต่ความซื่อบัดนี้ ทางพี่ตัวหลุมนั่นน่ะ เอาตรงนี้เลย วางตรงนี้เลย
น้ำมันจะเข้ามาได้เหรอพี่
ฮะ น้ำก็มาวางไว้ตรงเนี้ย
ไว้ตรงนี้นะ
เอาทีมงานมาเอาเครื่องดื่มมาเร็วเร็ว มาเอาเครื่องดื่มมา มา พ่อท็อปฝากมาให้มา ขอบคุณ ขอบคุณพ่อท็อปนะครับ พ่อท็อปเอาน้ำกับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอา ขอบคุณพ่อท็อปนะครับ พ่อท็อป
ขอบคุณครับ เจริญรุ่งเรืองเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย
เดี๋ยวน้ำกำลังมา เออ น้ำเด้อบัดนี้ น้ำ นั่น น้ำ ทุบเอาไปยกมาไว้เด้อบัดนี้ แล้วก็แช่กิน ฮะ 13 แพ็คไหม 13 ป่ะ 13 แพ็ค
แม่นครับ
เออ เพราะว่ามันเอาไปตรงนู้นแล้ว เอาทีมงานมายกตัวนี้ ยกไปพุ้น มายกซอยกัน ยกซอยกันได้ไหม ไปยกน้ำไหม เอาไปใส่ไว้หม่องนี้ก็ได้ ไปเทเขากินนั่นแหละเนี่ย แล้วกินบ่หมดทีมงานพุ้นมาเอา คันบ่เอาก็แซ่บัดทีนี้ เปิดให้ข่อยจักบาทเนี่ย
เฮ้ย ผมก่อนนะครับ
ไปหิ้วน้ำมา ไปหิ้วน้ำมาด้า ไปลูกไป อันนี้เอาไปแช่ อัน เอาแช่ไว้กิน เบิ่งน้ำแข็งดู คันบ่มีสิได้ซื้อมาให้อีกนั่นน่ะ
ถังน้ำแข็งมีบ่ล่ะ
เดี๋ยวถังน้ำแข็งบอกเสี่ยนนท์สินั่นอยู่ ฮะ นี่หยัง
ถังน้ำแข็งอยู่ข้างบน เอาไป
บอส อาจจะเอาเงินให้ไปซื้ออีกเนี่ย เออ เอากองมาอีกก็ได้ คันบ่เคียงเจ้าของอะ เอาแมวมาให้หมู่เจ้าได้ไหม กิน ผู้ใดกินได้ก็กินที่นั่นปะเนี่ย ขอบคุณพ่อท็อป ผู้ใหญ่ใจดีครับ ฮะ
ขอบคุณ
พ่อท็อปฝากมา 1,000 คะแนน
คนมานะ กินไปหลายแล้ว
เอาแม่กินนะ กินให้หมดน่ะ เจ๊ก เจ๊ก มาเอาเครื่องดื่มมานี่ เจ๊กสะดอก นี่กินคู่กันหมดแล้ว ซื้อมา มากิน มากิน มาแม่ พากันมาเอานี่แม่ นี่แม่ มาเอาเอ็มร้อย มาเอาสปอนเซอร์นี่แม่ ฮะ เอาน้ำไปแต่เทกินมาสิยากน้ำมันนั่นเด้นั่นน่ะ อย่าเฝ้าเอาไปขึ้นรถเด้อ แต่ละแม่บ้านเขาอยู่ไสนี่ แม่บ้านเขาเด้ แต่ละแม่บ้าน
นอน นอน พ่อไปให้มันกินน้ำแข็ง
เอานี่ไป ไปจะซื้อน้ำแข็งด้วยนี่ ของพ่อท็อปมาเนี่ย ครับ ไปจะซื้อน้ำแข็ง เครื่องดื่ม แต่ว่าน้ำมันบ่ให้ น้ำน่ะเอาไว้แต่กินนำกันอยู่นี่ อยากกินแกะเอา น้ำเขาจะกินแกะเอาเด้อ ถือไปเป็นแพ็คบ่คู่กัน ทีมงานเร่งไม้เร่งมือเลยพี่น้องครับ ขอบคุณพ่อท็อป เอาน้ำไปกินแม่ตา เอาน้ำไปกิน แบ่งน้ำไปกิน เร่งไม้เร่งมือครับ ขอบคุณพ่อท็อปนะครับ เอามอบมา 1,000 คะแนน ได้น้ำมา น้ำเด้ง สปอนเซอร์ได้เอ็มร้อย ส่วนหนึ่งที่เหลือก็ให้ใส่ไว้แต่ให้ซื้อน้ำแข็งนะครับ ปลุกอยู่ทั้งนั้นล่ะ ปลุกรถ เคาะรถ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง